มันเป็นยังไงเนาะอาจารย์เนาะ มีการบอกเฮ้ยนางทัดเป็นเรื่องแล้วยาเองเป็นเรื่องแล้ว
อันนี้เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกเนาะ
เพิ่งเจอใช้ครั้งแรกก็ที่ไปเจอกันที่สามพันโมเดลไง
ค่ะ
ก็น้องก็ไปคุยแล้วไปเจอคนที่เขาใช้อยู่เขาบอกเขาอยู่พยุหะอาจารย์ที่ที่กินข้าวแล้วน้องบอกเดี๋ยวหนูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะก็ไปเจอไปได้ยินเขาคุยก็ถามเขาไง
อ๋อ
เขาบอกใช้ดีดีดี มาถึงลองกันไหมแฟนบอกอืมเอาก็เอาสิมันมันก็ไม่เชิงแพงอะเนาะ
จ้ะ
แล้วมันถ้ามันมีประสิทธิภาพเราก็เราก็ดีอะ ข่าวปนก็ไม่มีเพอเผลอเราไม่ต้องจ้างรถอีส้มตีดินนักเนาะ
<laughs> อืม
แล้วก็
ประหยัดไปอีก
ถ้าฟางเยอะหน่อยเราก็ละละละไปสักหน่อยนึงกันกันมันเยอะเกิน
อืม
กันแบบถ้ามันเยอะจัดเราก็จะหมักนานหน่อยใช่ไหม
จ้ะ
ถ้าเราต้องการใช้เวลาอย่างเงี้ยละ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 หยอดคืนเดียวพวกนี้ย่ำหรือหนูหวานเลยเนี่ย
อ
มันก็ขึ้นในเขียว
อ๋อ
ื
เลยนะ
อ๋อนี่หว่านไปแล้ว
ม
หวานไปแล้วอะค่ะ
อ๋อนี่ไงเม็ดข้าวอะฮะ
เนี่ย เนี่ยหวานไปแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ต้องไม่ร้อนอาจารย์บอกว่ามันไม่มีผลกับไอเนี่ยนะฮะ
อ๋อ อันนี้มันมีซากข้าวโพดอยู่เนาะ
เดิมนี่คือปลูกข้าวโพด
มันมีซากข้าวโพดเนาะ
ใช่ค่ะ
แปลงนี้คือเดิมปลูกข้าวโพดไปทีตังข้าวโพดอยู่
เนี่ยมีซังข้าวโพด
เมื่อเขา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 พฤศจิกาหยอดข้าวโพด
อ๋อ
แล้วก็มาทำนาแล้วก็เนี่ยครั้งนี้ก็ทำนาอีกรอบหนึ่ง
จ้ะ
ยังถ่ายอยู่
ค่ะ